สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ VisualGamer นะคะ ก่อนหน้านี้พวกเราก็ได้ทำการแนะนำเกมไปหลากหลายแนวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือจากค่ายน้อยใหญ่ที่ได้มีการทยอยออกมาเปิดให้บริการก็ล้วนเป็นเกมที่น่าสนใจไม่เบาเลยค่ะ โดยในครั้งนี้พวกเราก็ได้ทำการรวบรวมเหล่าเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เหล่าผู้เล่นทั้งหลายจะได้มาเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิตของตนเอง มาทำการบอกต่อให้กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ได้มาลองเล่นกันค่ะ ส่วนจะมีเกมไหนที่โดนใจคุณผู้ชมกันบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ ประเดิมกันที่เกมแรกกันนะคะกับเกม Utopia Origin กับเกมแนวเอาชีวิตรอดจากแดนมังกร ที่จะพาผู้เล่นมาสัมผัสกับการใช้ชีวิตพร้อมกับเอาตัวรอดในยุคดึกดำบรรพ์อันรายล้อมไปด้วยเหล่าสิงสาราสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะต้องทำการรวบรวมเหล่าทรัพยากร วัตถุดิบนำมาใช้สอยในการคราฟเป็นอาวุธอุปกรณ์ ชุดสวมใส่ สิ่งอำนวยความสะดวกและที่อยู่อาศัยเพื่อให้เรานั้นอยู่รอดไปวันๆค่ะและที่สำคัญเกมนี้ก็ยังมีระบบพลังงาน และความหิวโหยที่ทางผู้เล่นต้องหมั่นเช็ค เพื่อทำการเตรียมอาหารมาประทังความหิวอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ แถมเกมนี้ยังมีระบบการดำรงชีวิตมากมายที่น่าสนใจ อย่างระบบการล่าสัตว์ ระบบขับขี่สัตว์ ระบบการตกปลา ระบบทำอาหาร รวมไปถึงระบบการใช้เวทมนต์เพื่ออำนวยความสะดวกด้านต่างๆ และนอกจากนี้ภายในเกมก็ยังให้เราได้ออกสำรวจโลกกว้าง พร้อมกับการค้นหาที่ซ่อนสมบัติ และทำการปะทะกับเหล่ามอนสเตอร์อันร้ายกาจที่คุณสามารถชวนเพื่อนๆไปท้าทายกันได้ค่ะ มาต่อกันที่เกมที่ สอง กับเกม Underworld The Shelter ที่ใครเห็นรูปแบบเกมนี้แล้วนะคะ ต้องนึกถึงเกม Fallout Shelter กันค่ะ แน่นอนนะคะว่าภายในเกมนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Fallout Shelter ซึ่งตัวเกมนั้นก็ได้นำเสนอเรื่องราวของเหล่ามนุษยชาติที่ผจญกับโลกที่ล่มสลาย อันเนื่องมาจากสงครามนิวเคลียร์ทำให้ผู้คนนั้นต่างลี้ภัย ไปอาศัยอยู่ภายในใต้ดินนั่นเองค่ะโดยทางผู้เล่นจะเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่ต้องดิ้นรนในการออกตามหาทรัพยากรตามดันเจียน ที่มีทั้งภารกิจและเหล่าไอเทมอุปกรณ์ที่มีประโยชน์ใช้สอยในการดำรงชีวิตของเรา อีกทั้งเกมนี้ก็จะให้ทางผู้เล่นทำการวางแผนในการบริหารฐานที่พักอาศัยตามห้องต่างๆ บริหารจัดการคนในการทำหน้าที่ภายในฐาน รักษาสภาวะจิตใจของผู้คน ไปจนถึงการสะสมจัดสรรทรัพยากรต่างๆในการเลี้ยงชีพ และภายในเกมนี้ก็จะให้ทางผู้เล่นออกไปสำรวจโลกกว้าง เพื่อนำทรัพยากรกลับมาประทังชีวิตแถมยังมีระบบการ พี วี พี ที่ทางผู้เล่นจะได้ปะทะกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆอีกด้วยค่ะ ผ่านกันไปแล้วถึง สอง เกม คราวนี้เรามาดูเกมที่ สาม กับเกม The Walking Zombie สอง ที่หากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมแนวเอาตัวรอดจากซอมบี้ต้องมาลองเล่นกันค่ะสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Survival ลูกผสมเกมแนว อาร์ พี จี ที่จะให้เรามาเป็นผู้รอดชีวิตที่มีภูมิคุ้มกันไวรัสซอมบี้ทำให้ตัวเรานั้นรอดพ้นจากการกลายร่าง และเรานั้นจะต้องทำการเดินหน้าสืบหาเบาะแสเรื่องราวทั้งหมดของโลกที่ล่มสลาย จากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสจนมนุษย์ทุกคนกลายมาเป็นซอมบี้นั่นเองค่ะ โดยเกมนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าติดตามทั้งเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องรอง มาพร้อมกับระบบที่น่าสนใจอย่างระบบคามา ที่ทางผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะทำการดำเนินเรื่องราวในทางที่ดีหรือไม่ดีนั่นเองค่ะ อีกทั้งตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบมินิเกม และภารกิจ sniper ที่คุณจะต้องทำการกำจัดเหล่าซอมบี้ และจะได้เผชิญหน้ากับเหล่าซอมบี้หลากหลายแบบไปจนถึงบอสซอมบี้สุดโหดที่จะมาเสริมให้กับเกมนี้ดูท้าทายมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันต่อกับเกมที่ สี่ อย่างเกม Fallen World Jurassic Survivor ที่ในคราวนี้นะคะจะพาผู้เล่นมาเอาชีวิตรอดภายในโลกที่คลาคล่ำไปด้วยเหล่าไดโนเสาร์ในยุคดึกดำบรรพ์ดูจากตัวเกมนี้แล้วนะคะก็มีความคล้ายคลึงกับเกมดูลันโก ในส่วนของระบบการเอาตัวรอด ที่เหล่าผู้เล่นทั้งหลายจะได้ออกสำรวจทำการไล่ล่าไปในโลกของไดโนเสาร์เต่าล้านปี พร้อมกับการออกตามหาน้ำอาหาร และวัสดุทรัพยากรในการนำมาคราฟเป็นอาวุธอุปกรณ์ป้องกัน รวมไปถึงที่พักอาศัยที่เรานั้นสามารถสร้างเป็นอาณาจักรเพื่อทำการคุ้มกันในการดำรงชีวิตของเราให้อยู่รอดปลอดภัยจากสิ่งมีชีวิตอันดุร้าย อีกทั้งตัวเกมก็ยังมีระบบอันดูน่าสนใจค่ะ อย่างเช่นระบบคู่หูในการฝึกฝนไดโนเสาร์ ระบบสัตว์ขี่ ระบบการสร้างที่อยู่อาศัย และกับดักในการป้องกันภัย นอกจากนี้นะคะ ภายในเกมเราก็จะได้ปะทะกับเหล่าซอมบี้ที่จะมาร่วมแจมภายในเกมให้ดูแปลกตามากขึ้นอีกด้วยค่ะ ถึงตาของเกมสุดท้ายกันนะคะ อย่าง LifeAfter ที่สาวกเกมมือถือจะรู้จักกันในเกมที่มีชื่อว่า The Day After Tomorrow นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเกมนี้นะคะก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ทางผู้เล่นจะต้องทำการเอาตัวรอดจากหายนะของโลกหลังเกิดเหตุการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส และทำให้คนส่วนใหญ่นั้นกลายมาเป็นซอมบี้โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้สนุกกับการเสพเนื้อเรื่อง พร้อมกับการเอาตัวรอดจากภัยอันตรายรอบด้าน ซึ่งภายในเกมนี้นะคะก็มีระบบความหิวโหย ระบบสภาพอากาศที่เราจะต้องคอยรักษาร่างกายของเราให้ดูอบอุ่น และมีอาหารมากินประทังชีวิตอยู่เสมอค่ะ และภายในเกมนี้ทางผู้เล่นก็จะได้ออกสำรวจทำการล่าสัตว์ ตกปลาหาทรัพยากรมาสร้างเป็นอาวุธอุปกรณ์ สร้างที่อยู่อาศัยที่ใช้ในการพักแรม และทำมาหากินเพื่อขยายในการทำเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ขุดแร่ต่างๆ มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้อยู่รอด แถมเกมนี้คุณยังสามารถชวนเพื่อนๆหรือเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆมาล่าบอสไปพร้อมกันก็สนุกได้ไม่เบาเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเหล่าเกมมือถือสไตล์ Survival เอาตัวรอดที่พวกเราได้มาแนะนำกันค่ะ หากใครที่ชื่นชอบหรืออยากแบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และทำการกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆพวกเราก่อนใครกันได้ที่ช่องของเรา VisualGamer กันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ